เออ
ไอ้นั่นที่เราเนี่ย
นี่นี่
ไอ้นั้นก็ต้องไปคุยตอนตอนวางแผน
ต้องวางแผนนะนะ
อันนี้ตอนทำงาน
อ่ะ
ร้านเนี่ยมันอยู่
พี่ดวงจับให้หน่อย
พี่พี่ต้องถ่ายตอนทำงานหน่อยสิเร็ว
อ่ะนี่นี่ถ่ายตอนเขาทำงานเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้ไปอยู่
ได้เป็นอยู่หรือเปล่านี่
นี่นี่จับนี้อ่า จับนี้ จับนี้
ต้นสาย
อ่า
จะได้ไปอยู่เป็นเราใน
สุดยอดผู้นำตัวจริง
กระดานของ
แม่นะสุดยอดผู้นำตัวจริงดูสิ ดูสิโดโรโรน้องน้ำตาลขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่เราเริ่มต้นก่อน เป็นกรรมกรก่อน
โอ้จืดจึงเอ้ย
เราเป็นกรรมกรก่อนนะ เราต้องเป็นทุกอย่าง
โอ้สนุกจริงนะเราไม่เคยทำปุ๋ยแต่มาเห็นเขาทำแล้วสนุกจังเลยอ้าวปึ๊บ
ใช่เราต้องเป็นทุกอย่างเลยเพราะเราบริหาร ไม่นั้นเราจะบอกเขาไม่ได้ว่ายกแบบไหน
เออต้องยกแบบนั้นยกอย่างนั้นยกไม่หนักแบบนั้นนั้น
เนี่ยเห็นไหมวิธีการอ่ะ
อ่าไม่หนักแบบนี้ไม่หนัก
เราต้องทำได้อันนี้อันนี้สุดยอด
แบบนี้หนักแบบนี้หนักแบบนี้หนัก
เออ อันนี้คือ
อ่าแบบนี้หนักอันนี้มือโปรมือโปรไง
ผู้หญิงก็ทำได้ทุกอย่างเราเป็น
จ้า
อ่า
สาย
ทำได้ทุกอย่าง
ผู้หญิงผู้หญิงเก่ง
strong สุดยอด
เออ
ผู้หญิงแกร่ง
อ่าเอวาเพนเต้ของเราวันนี้นะคะ
อ่า
นี่เจอ
นี่แหละลุงลุงลุง
พี่จิตรนะคะ พี่จิตรนี่ต้องบอกว่าอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่จิตร
ควนลังค่ะ
ควนรังนะคะ
ควนลังควนลังควนลัง
เออควนลังควนลัง วันนี้ก็
อืม
สาวควนลางส้มโอควนลางค่ะ
จัดเอวาเพนเต้นะคะ สิบแถมสองอ่ะโปรโมชั่นไปนะคะ เดี๋ยวพี่จิตรบอกว่าเดี๋ยวจะลุยสมาชิกกลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียน
ลุยนะพี่จิตรสนุก
แล้วก็สหกรณ์การเกษตรนี่
เกษตร สกยเอาให้หมดเลย
อ่า
เอาหมดเลยเอาหมดเลยกวาดเกลี้ยงเลย
อ่าเอาหมดเลย เออ
อันนี้อันนี้
อะไรนะอำเภอละ อำเภอละคนก็นี่ละ
อำเภอละคนก็พอแล้ว
อำเภอหนึ่งเอ่อจังหวัดหนึ่งมีกี่อำเภอคะ
แต่มันไม่ใช่คนเดียวนะที
อำเภอละอำเภอละหนึ่ง
หนึ่งจุด
สิบหกอำเภออ่ะ
ประธาน ประธานนี่พี่จิตรก็เป็นประธานนะ
ประธานประธาน
พี่เขียนเป็นประธานนะคะ
อ่า
อ่า
ประธานสหกรณ์ประธานกลุ่มนะคะโอเค
โอเคโอเคน้องน้ำตาลสุดยอดสู้ๆนะคะตัวเล็กตัวเล็กเก่งจังเลย
ประธานกลุ่ม สำเร็จไปด้วยกันค่ะอ่า เอาพี่ดวงด้วย เออ
ประธานกลุ่มประธานกลุ่ม
สู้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 
พี่ดวงก็ยูเนียน
อ่า นี่ อ่า อยู่ด้วยกันหน่อย
พี่ดวงก็ยูเนียนน้องใหม่ยืนกลางน้อง
อ่า อ่า
น้องใหม่ยืนกลางเออ
ได้ได้
อันนี้คือต้นสาย
อ่า อ่า ต้นสายหาดใหญ่ของเรานะคะ
น้องใหม่ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
<laughs> สำเร็จไปด้วยกัน เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวถ่าย